ปีได้สบายดีทุกคน มื้อนี้สิพาไปกินหยังกันทุกคน เดี๋ยวนี่เนาะกำลังตำแจ่วเนาะเออแจ่วด้วยนี่บักม่วงซับสิกิน แต่ว่าผลไม้หลายเนาะทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิไปกินหยังทุกคน ว่าจะเคยเห็นบ่บักไม้ชนิดนี้ทุกคน งัวงัวอันบ่เคยเห็นข้อยนะมันสังเกตเบิ่งแต่ว่าจะให้มันตื่น บ่เคยเห็นฝรั่งปลอมทุกคน คิดว่าคนแปลกหน้า มันตื่นแต่ข้อยนะ ไปไปติดตามเบิ่งทุกคนเดี๋ยวสิถ่ายบักไม้ตามธรรมชาติให้เบิ่งแต่ว่าอยู่ไร่อยู่สวนข้อยนี่ผลไม้นี่หลายทุกคน ผลไม้ตามธรรมชาติ ไปไปเบิ่งนำกัน เอาละทุกคนข้อยมาฮอดบ้านสวนของข้อยเนาะ ซึ่งข้อยสิไปเอาบักหว้า บักหว้า แต่ว่าวิวธรรมชาติทุกคนโอ้สดสวยงดงามอลังการ แล้วข้อยก็เลยเห็นนกทุกคนเห็นบ่นกกาน้ำ เดี๋ยวมันผุดขึ้นมา มันมีอีกตัวที่มันหมุนน้ำอยู่เนาะ เดี๋ยวสังเกตมันก่อนตัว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 ไม่ใช่ละเด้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 ทุกคนเด้เด้เด้หมดลงไปอีกเด้อโอ้เด้เด้เด้นี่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 ทุกคน ธรรมศาสตร์สดสวยงดงามทุกคน อันนี้เป็นโครงสร้างเหล็กข้อยเอามาไว้เทเสาแต่ว่าข้อยสั่งแหมาจากไหนเนาะข้อยสั่งแหมามานัดมื้อนี้เนาะนัดมื้อนี้คันมาสิโทรบอกแต่ก็ยังมิดอยู่ก็อันนี้มันบ่ได้อยู่ในการควบคุมของเราเนาะแต่ว่าควบคุมหยังบ่ได้แต่วันนี้ข้อยสิหาวิธีไปเอาหมากไม้ตามฤดูกาลที่แซ่บประจำสวนเนาะอยู่ในสวนของข้อยนี่ก็มีสัตว์สาวาสิ่งหลายทุกคน มีงู มีขี้โกะมีกระปอม มีนก นี่นกมันมากิน มันมากินหมากไม้ทุกคน นกมันมากินผลไม้ นี่ทุกคนฮอดแล้วหมากไม้ที่ข้อยสิเอาไปกิน คืออันว่าบักบักหว้า นกมันก็สิเห็นบ่นกเอี้ยงมันกินบักหว้าอยู่เนาะ มันเห็นเขามาบางตัวมันก็สิตื่นมันก็สิออกไปเนาะ นี่ทุกคนบักหว้า จะซูมให้เบิ่งเด้อทุกคน โอ้ เต็มอยู่ทุกคน นอกจากบักหว้า โอ้อันนี้เห็ด เห็ดเด้อทุกคน แต่ว่าน่าจะกินบ่ได้ เดี๋ยวนอกจากบักหว้าเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่ง มัน เราก็ต้องระวัง งูแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าอยู่กับธรรมชาติหลีกเลี่ยงบ่ได้ที่จะเจอ นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบักเดื่อเด้อทุกคนเด้อ ว้า ไผมักกินบักเดื่อ ภาษาอังกฤษว่า fig อะ นี่ทุกคน มันอยู่บ่อนเดียวกันเนาะบักเดื่อกับบักหว้า ถือว่าหลายธรรมชาติ เดี๋ยวข้อยก็ต้อง หาวิธี เอาบักหว้าก่อนเด้อทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้หลายบ่ ไปทุกคน นี่ทุกคน ถือว่าหลายเด้อทุกคน ฮะ ต่อย ต่อยมาได้แล้วมื้อนี้ เป็น เมนู หมักหว้านะทุกคนเนาะโอ้ ไผเคยกินแหน่เนาะทุกคนเนาะ มามาลองมาชิมกันนะทุกคน นี่ทุกคนมาได้กับ แจ่วด้วยน้ำจิ้ม ค่อนข้างเผ็ดเนาะเพราะว่าข้อยมักรสชาติออกข้างเผ็ดๆแหน่จักหน่อยนี่แหละก็บ่ได้ไกลเนาะนี่บักหว้า อยู่กับสวนข้อยเองเนาะอันนี้ก็บักเดื่อมีบักตาลบักม่วง เนาะ อยู่กับธรรมชาติเงียบสงบน้ำบ่อน้ำดอนกินไปนำชมวิวไปนำทุกคน โอ้ย มามาเด้อทุกคนมาเด้อ โตก็สิมอมแมมแหน่อยู่ไร่อยู่สวนเนาะ นี่ทุกคน อืม บางคนบ่มักกินในก็คายในเนาะ แต่ข้อยสิดื่นดึดเลย เพราะมันแซ่บ อืม ข้อยจัดเบิดในเลย <coughs> อืม อ่าขออนุญาตเด้อทุกคนนี่นี่ กับน้ำจิ้ม อืม อืม หล่นไปนำ นี่ทุกคน บรรยากาศชิวๆอยู่ดิ <coughs> อยู่ไร่อยู่สวนคือเก่าทุกคน อืม แซ่บๆ อืม มามาทุกคนมา มาเด้อทุกคนมาเด้อ มากินนำกันเด้อ เคยกินบ่พี่น้อง มักหว้า อืม มาเด้อทุกคนมาเด้อมาเด้อ อืม โอ้ยแซ่บ <coughs> จนบ่อยากเว้าทุกคน อืม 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 รสชาติมันสิออก ส้มส้ม ส้มบ่หลายทุกคน แต่ก็หวานก็บ่หลาย แบบพอดีทุกคน แต่ว่า บักหว้า แต่ละกกนี่รสชาติมันสิต่างกัน แต่ว่ากกข้อยนี่ โอ้ย สวนข้อยพอดีเด้อ ส้ม <coughs> ส้มกับหวานบ่น้อยบ่หลาย บัดนี้มาเข้ากับน้ำจิ้มหรือว่าแจ่วครับ บ้านข้อย มัน เป๊ะเป๊ะ อ่า อืม บักหว้ามันก็สิเป็น ฤดูของมันแม่นช่วงเข้าหน้าฝนเนาะ ช่วงเข้าหน้าฝน แบบ ฤดูเฮ็ดนา ฤดูเฮ็ดนาแม่น บักหว้ามันสิเป็น ในช่วงเดือน เดือนห้าเดือนหก เด้ ได้บ่ มาหาติสิไปนำ กินบ่นี่ กินบ่แจ่ว กินแจ่วบักหว้า อืม กินไปนำ เบิ่งเขาตึกแหไปนำ มื้อวานนี่เขาตึกเขาไหลสนัด โอ้ แซ่บทุกคนแซ่บ อันนี้ยังบ่ทันได้สุกปานใด อืม ทุกคน กินจนสิเบิดแล้วทุกคน สุดยอดได้ กินซื่อๆก็แซ่บ แต่ถ้ามีน้ำจิ้มนี่จะแซ่บกว่า อืม ข้อยกินเบิดในเด้อทุกคนมันแซ่บหลาย บางลูกหามันสุกแล้ว ต้องเลือกเบิ่งดีเนาะ อืม อื นี่ทุกคน โอ้ ตัวนี้ นี่ทุกคน บรรยากาศประมาณนี้แหละทุกคน อืม นี่ทุกคน ไป บรรยากาศประมาณนี้เนาะ คลิป อ่าสำหรับใครที่เคยเห็นใครที่เคยกินก็คอมเมนต์มาเด้อทุกคนเด้อนะอ่ะ ทักทายสบายดี